สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกหน่อไม้กันนะคะ พอดีวันนี้ลุงไปตัดหน่อไม้มาจากในสวนที่บ้านพี่ชายนะคะ ฝนตกลงมาก็มีหน่อไม้ให้กินกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกหน่อไม้แล้วก็ต้มกันนะคะ ปอกง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยมันมีอยู่สองกอนะคะ หน่อไม้มันมีสองสายพันธุ์ อันนี้ อันนี้ อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้สายพันธุ์เดียวกันนะคะ ส่วนอันนี้ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์
มันต่างกันที่ตรงไหน
อันนี้น่าจะเป็นไผ่ตรงเขียว
อืม
อันนี้เป็นไผ่ตรงดำ มา อันดับแรกเราก็ต้องใช้มีด ตัดลงไปแบบนี้ นี่ ตัดยอดทิ้ง โอ้โห มีดคมมาก เป็นอย่างนี้เราก็งัดออกอย่างนี้เลย
เราจะเอาถึงแค่ตรงไหนอ่ะ
เอาแค่ตรงที่มันอ่อนๆพอแล้ว ตรงไหนที่มัน นี่ขนาดนี้พอ บางคนไปซื้อหน่อไม้มา บอกว่าปอกไม่เป็น นี่ตรงนี้มันแก่แล้วก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งให้หมด เอาไว้แต่ตรงที่อ่อนๆ ตอนนี้เราก็จะได้หน่อไม้ เอาไว้ต้มไว้แกงแล้วนะคะ ใส่กระมังไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปล้าง
วันนี้จะทำเมนูอะไร
ต้มไว้ก่อน แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบปอกหรอกหน่อไม้ เพราะเขาบอกว่ามันจะคัน มันมีขนทำให้คันได้ แต่สำหรับเราชาวบ้านไม่ต้องกลัวคัน เพราะเราไม่ได้ซื้อ มันแก่ตัดทิ้งไปหน่อไม้เป็นหน่อๆอย่างนี้เราจะเอามาต้ม ต้มไว้ ไว้ผัดไว้แกงก็ได้ หรือไม่ก็จะเอาไปดองก็ได้ ทำหน่อไม้เปรี้ยว ดอง ไว้กิน เก็บไว้ได้นาน อันนี้มันใกล้จะยาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเวลาจะต้มเราก็จะมาหั่นเป็นแว่นๆอีกที น่ารัก <laughs> ตะมุตะมิเอาแค่นี้พอ
มันสว่างมากเลยว่ะ
ต้องไปหา เดี๋ยวหาถ้วยหาอะไรมาใส่ พอละ เดี๋ยวจะหั่น
ไปเอาในกรอกในหุบนู่น
พอละเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟต้มนะคะ หยิบห่อเกลือตรงนั้นมาด้วย เสร็จแล้วใส่เกลือ ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึง เพื่อตัดความคืน ของหน่อไม้ หลังจากที่ต้มเดือดแล้ว เราก็ จะเทน้ำทิ้ง แล้วก็เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นเอาไว้ ก็วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ